กันที่สองร้อยยี่สิบสอง คัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดก ว่าด้วยเรื่องพระภูริทัต ดำเนินความว่าเมื่อพระนางสุทธชาได้เป็นอัครมเหสีของพญานาค อันชื่อว่าทัตตรสแล้วนั้น ก็ได้พระโอรสองค์หนึ่งทรงนามว่า สุทัศนกุมาร พอสุทัศนกุมารเดินได้ ก็ได้พระโอรสอีกองค์หนึ่งทรงพระนามว่า ทัตตกุมาร ต่อมาได้พระราชโอรสอีกองค์หนึ่ง ทรงนามว่าสุโภคะ ต่อมาได้อีกองค์หนึ่งทรงนามว่าอริ t ะ รวมเป็นโอรสสี่องค์ด้วยกัน แต่พระนางสมุทชายังไม่ทรงทราบว่าเมืองนั้นเป็นเมืองนาค อยู่มาวันหนึ่ง พวกนาคเด็กๆจึงกระซิบบอกอริ t กุมารว่า มารดาของท่านเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เป็นพวกนาค อริ t กุมารจึงคิดจะทดลองดูให้รู้แน่ เวลาเสวยนมพระมารดาจึงนิรมิตกายให้เป็นงู เอาหางถูพระบาทของมารดา พอพระมารดาแลเห็นก็ตกพระทัยกลัว ก็ร้องกรีดกราดปัดอริ t กุมารให้ตกลงไปกับพื้น เล็บของนางถูกตาของอริ t กุมารแตกโลหิตไหล เมื่อท้าวทัตตรสได้ทรงทราบเรื่องนั้นก็ทรงพิโรธ โปรดให้ประหารชีวิตอริ t กุมารเสีย แต่นางสมุทชาได้ทรงขอโทษไว้ จำเดิมแต่นั้นมา พระนางสมุทชาจึงทราบว่าเมืองนั้นเป็นเมืองนาค อริ t กุมารนั้นจึงมีนามเพิ่มขึ้นอีกว่า กานาริ t กุมาร ซึ่งแปลว่า อริ t กุมารตาบอด ดังนี้ เมื่อพระโอรสทั้งสี่เติบโตขึ้นแล้ว ท้าวทัตตรสก็ทรงแบ่งราชสมบัติให้แก่โอรสทั้งสี่นั้นปกครองเป็นส่วนๆไป องค์ละหนึ่งร้อยโยชน์ มีนางนาคเป็นบริวาร องค์ละหมื่นหกพันนาง ส่วนท้าวทัตตรสเองก็ทรงปกครองในที่หนึ่งร้อยโยชน์เหมือนกัน พระราชโอรสทั้งสามพระองค์ นอกจากพระทัตตกุมารแล้ว ไปเฝ้าพระราชบิดามารดาเดือนละครั้ง ส่วนพระทัตตกุมารได้ไปเฝ้าเดือนละสองครั้ง ในครั้งนั้น การแก้ข้อสงสัยในเมืองนาคได้ตกเป็นพนักงานของพระทัตตกุมารสิ้น พระทัตตกุมารได้ไปเฝ้าท้าววิรูปักษ์กับพระราชบิดาเสมอ พระทัตตกุมารได้แก้ไขข้อขัดข้องของท้าววิรูปักษ์เสมอมา อยู่มาวันหนึ่ง ท้าววิรูปักษ์พาพวกนาคไปเฝ้าท้าวสหัสนัยบนดาวดึงส์สวรรค์ ได้มีปัญหาเกิดขึ้นในหมู่เทพยดา ไม่มีผู้ใดจะแก้ไขได้ พระทัตตกุมารจึงแก้ถวาย ท้าวสหัสนัยเทวราชก็ทรงโปรดปราน พระราชทานนามว่า ภูริทัตกุมาร เหตุโดยที่มีพระปรีชาญาณนั้นกว้างขวางเหมือนกับพื้นปฐพี ครั้นนานมา ภูริทัตกุมารก็ต้องการจะขึ้นไปเกิดในสวรรค์ จึงเข้าไปกราบทูลพระบิดามารดา ขอทูลลาไปรักษาอุโบสถ พระบิดามารดาจึงตรัสตอบว่าดีแล้ว แต่ว่าเจ้าจงไปรักษาอยู่ในวิหารเปล่าหลังหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในเมืองนาคนี้เถิด อย่าออกไปนอกเมืองนาคนี้เลย เพราะเหตุนาคทั้งหลายออกไปนอกเมืองแล้วมักมีภัยอันตราย พระภูริทัตกุมารก็กระทำตามพระราชโองการ ไปรักษาอุโบสถอยู่ในวิหารหลังนั้น ครั้นต่อมาก็รำคาญด้วยพวกนาคอันติดตามไปห้อมล้อม จึงคิดว่าควรจะขึ้นไปรักษาอุโบสถในโลกมนุษย์เถิด คิดแล้วก็ตรัสสั่งพระชายาว่า จะไปรักษาอุโบสถในมนุษยโลก ครั้นแล้วจึงอธิษฐานอุโบสถอันประกอบด้วยองค์สี่ แล้วขึ้นไปจำศีลอยู่ที่ใกล้ต้นไทร ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา จนตลอดวันและคืน พอรุ่งเช้า พวกนางนาคทั้งสิบ ก็พากันนำดอกไม้และของหอม ขึ้นไปบูชาพระภูริทัตกุมาร แล้วก็กลับไปสู่เมืองนาค อุโบสถอันประกอบด้วยองค์สี่นั้นคือ พระภูริทัตกุมารทรงตั้งพระทัยว่า ผู้ใดต้องการหนังของเราก็ดี ต้องการเอ็นของเราก็ดี ต้องการกระดูกของเราก็ดี ต้องการเลือดของเราก็ดี ก็จงนำไปตามต้องการเถิด ครั้นทรงตั้งพระทัยอย่างนี้แล้ว ก็ทรงเนรมิตกายให้เล็กเท่างอนไถ แล้วไปรักษาอุโบสถอยู่ในที่นั้นสิ้นกาลนาน จบอุโบสถกันตอนที่สามแต่เท่านี้ ต่อไปนี้เป็นตอนที่สี่ ซึ่งมีนามว่า เนสาทกัน อยู่มาวันหนึ่ง นายเนสาทะคือนายพรานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวกรุงพาราณสี ได้ออกจากกรุงไปกับลูกชายอันชื่อว่าโสมทัต เพื่อไปเที่ยวหาเนื้อในป่า ในวันนั้นไม่ได้เนื้อแต่สักตัว จึงปรึกษากับบุตรว่า ถ้าเราจะกลับไปมือเปล่า ก็จะถูกมารดาของเจ้าต่อว่า ควรเราจะหาสัตว์ให้ได้สักตัวหนึ่ง แล้วจึงค่อยกลับไป ครั้นปรึกษากับลูกชายแล้วก็บ่ายหน้าตรงไปทางจอมปลวก ซึ่งพระภูริทัตรักษาศีลอยู่ ได้พบรอยเท้าสัตว์ต่างๆลงไปในแม่น้ำยมุนาจึงบอกแก่บุตรว่าเจ้าจงถอยออกไป เราจะยิงเนื้อซึ่งลงมากินน้ำในแม่น้ำนี้ สั่งแล้วก็คอยดูอยู่จนถึงเวลาเย็น จึงได้เห็นเนื้อตัวหนึ่งเดินลงมา นายพรานนั้นก็ยิงด้วยลูกศรถูกเนื้อตัวนั้นสมประสงค์แต่เนื้อตัวนั้นไม่ล้มลงในที่นั้น ได้วิ่งหนีไปจากที่นั้นเสีย นายพรานกับบุตรก็ตามไปจนกระทั่งทันเนื้อตัวนั้นได้ฆ่าเนื้อตัวนั้นแล่เอาเนื้อใส่หาบเดินออกจากป่ากลับมาถึงต้นไทรนั้นก็พอดีตะวันตกจึงพากันวางหาบเนื้อไว้ข้างล่าง แล้วพากันขึ้นไปนอนบนข้าคบไม้ เวลาจวนใกล้รุ่งนายพรานนั้นได้ตื่นขึ้นเอียงหูฟังเสียงเนื้อร้องตามที่เคยทำมา ในเวลานั้น พวกนางนาคได้พากันมาตั้งอาสนะดอกไม้ถวายแก่พระภูริทัต พระภูริทัตนิรมิตร่างกายเป็นเหมือนเทพเจ้าเหล่านางนาคก็สักการะบูชาด้วยดอกไม้ของหอม แล้วก็ประโคมดนตรีถวายทั้งร่ายรำทำเพลงบำเรอพระภูริทัตกุมาร เมื่อนายพรานได้ยินเสียงนั้นแล้วจึงคิดว่า นั่นเป็นเสียงใครหนอ ครั้นคิดแล้วจึงลงจากต้นไม้ไปแอบดู พอพวกนางนาคได้แลเห็นนายพรานก็พากันแทรกแผ่นดินลงไปในบาดาลเสีย เหลือเหลืออยู่แต่พระภูริทัตกุมารองค์เดียว นายพรานจึงเข้าไปสู่ที่ใกล้แล้วถามว่า ท่านผู้มีตาแดงมีอกผึ่งผายนั่งอยู่กลางป่าอันเต็มไปด้วยดอกไม้นี้คือใคร ส่วนหญิงทั้งสิบคนซึ่งแต่งตัวด้วยสร้อยมุก นุ่งห่มผ้าอันงดงามเหล่านี้คือใคร ท่านนี้เป็นพระอินทร์หรือนาคผู้มีอานุภาพมากประการใด พระภูริทัตกุมารจึงดำริว่าถ้าเราจะบอกแก่นายพรานนี้ว่าเป็นผู้มีฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ นายพรานนี้ก็จะเชื่อโดยแท้ แต่ว่าเราควรจะบอกตามจริง ครั้นทรงดำริแล้วจึงบอกว่า เราเป็นนาคผู้มีฤทธิเดช ยากที่อื่นจะดูหมิ่นได้ ถ้าเราโกรธแล้วอาจทำบ้านเมืองทั้งสิ้นให้แหลกเป็นผงไปในบัดเดียวใจ มารดาเราชื่อว่าสมุทชา บิดาของเราชื่อว่าพระเจ้าทัตตรส เราเป็นน้องชายของสุทัศนกุมาร ตัวเรามีนามโวหารเรียกว่าพระภูริทัต ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงคิดได้ว่า คนคนนี้มีลักษณะเหี้ยมโหดหยาบคาย ถ้ามันไปบอกกับพวกหมองู ก็จะเป็นอันตรายแก่อุโบสถของเรา เราควรจะนำมันไปสู่เมืองนาค ให้ยศศักดิ์อันยิ่งใหญ่แก่มัน จึงจะไม่มีอันตรายแก่อุโบสถของเรา ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนพระราม เราจะให้ยศศักดิ์อันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ท่านจงไปเมืองนาคกับเราเถิด ฝ่ายนายพรานจึงตอบว่า บุตรของข้าพเจ้ามีอยู่คนหนึ่ง เมื่อเขายินดีไป ข้าพเจ้าจึงจะไปกับท่านได้ พระภูริทัตจึงตรัสว่า ท่านจงไปพาบุตรของท่านมาเถิด ครั้นตรัสแล้วจึงทรงบอกที่อยู่ของพระองค์ว่า ท่านจงเพ่งดูห้วงน้ำอันลึก มีน้ำวนที่น่ากลัวอยู่ทุกเมื่อ ซึ่งเป็นที่อีกหลายร้อยชั่วบุรุษ อันเป็นที่อยู่รุ่งเรืองของเราเถิด ท่านอย่ากลัวเลย ท่านจงลงไปในแม่น้ำยมุนา ซึ่งมีน้ำสีเขียว อันไหลมาแต่กลางป่า กึกก้องด้วยเสียงนกกระเรียนและนกยูง เป็นที่เกษมสำราญ ทั้งมีขนบธรรมเนียมอันดียิ่ง ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงเตือนอีกว่า ท่านจงไปพาบุตรของท่านมาเถิด ฝ่ายนายพรานก็ไปพาบุตรมาตามบัญชาของพระภูริทัต พระภูริทัตจึงพานายพรานกับบุตรทั้งสองคนไปถึงริมฝั่งแม่น้ำยมุนา แล้วกล่าวว่า ดูก่อนพระราม เมื่อท่านไปถึงเมืองนาคแล้ว ท่านจะได้บ่าวติดต้อยตามหลัง เราจักบูชาท่านด้วยสิ่งอันเป็นที่พอใจทั้งหลาย ท่านจะได้ความสุขสบาย ยิ่งกว่าในเมืองมนุษย์นี้หลายเท่า ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงทรงพานายพรานกับบุตรไปสู่เมืองนาค แล้วทรงยกสมบัติทิพย์ให้แก่พ่อลูกทั้งสองนั้นอย่างมากมาย พระราชทานนางนาคให้คนละห้าร้อยนาง ร่างกายของพ่อลูกทั้งสองนั้นได้กลับกลายเป็นร่างกายทิพย์ขึ้น แล้วเสวยทิพยสมบัติในเมืองนาคนั้น ฝ่ายพระภูริทัตได้กลับไปรักษาอุโบสถอยู่ในที่เก่าอีก พอถึงกึ่งเดือนก็กลับมาเฝ้าพระชนกชนนี แสดงธรรมถวายตามที่เคยมา แล้วก็กลับไปหาพราหมณ์ ไปถามถึงความสุขสำราญ และทักทายสมทัตผู้เป็นลูกชายของพราหมณ์นั้นแล้ว จึงเลยไปสู่นิเวศของพระองค์ ครั้นล่วงมาได้หนึ่งปี พราหมณ์ผู้นั้นก็ทุรนทุรายอยากจะกลับขึ้นมาสู่มนุษยโลกด้วยเหตุว่าตนเป็นผู้มีบุญน้อย จึงถามลูกชายว่า เจ้าทุรนทุรายอยากจะกลับไปมนุษยโลกหรือไม่ ลูกชายตอบว่าไม่อยากจะกลับไป ฝ่ายพราหมณ์นั้นจึงขืนอ้อนวอน จนกระทั่งลูกชายรับถ้อยคำแล้วจึงคิดว่า ถ้าเราจะบอกพระภูริทัตว่า เรามีความทุรนทุรายจะไม่อยู่ในเมืองนาค พระภูริทัตก็จะเพิ่มยศให้แก่เรายิ่งขึ้นไปอีก เราก็จะไม่ได้กลับไปสมความประสงค์ จำเราจะต้องถามพระภูริทัตว่า พระองค์มีสมบัติมากมายถึงเพียงนี้ แต่เหตุไรจึงขึ้นไปรักษาอุโบสถในมนุษยโลก ถ้าเขาตอบว่า เพราะต้องการจะไปเกิดในสวรรค์ เราจึงจะทูลว่า เราก็ต้องการขึ้นไปบวชบำเพ็ญสมณธรรม และเยี่ยมญาติในมนุษยโลก เมื่อพราหมณ์คิดดังนี้แล้วก็นิ่งอยู่ จนกระทั่งถึงวันพระภูริทัตเสด็จไปเยี่ยมอีก จึงได้กราบทูลว่า ตนมีความทุรนทุราย ไม่มุ่งหมายจะอยู่ในเมืองนาคอีกต่อไป ด้วยถ้อยคำว่า แผ่นดินราบคาบโดยรอบประกอบด้วยต้นกฤษณา ดาดดาด้วยหมู่แมลงค่อม พร้อมด้วยหญ้าเขียวงามอุดม รื่นรมด้วยเหล่าต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งสระโบกขรณีที่สร้างไว้ก็ล้วนแต่น่าจับใจ ระงมไปด้วยเสียงวิหกหงส์ มีดอกปทุมร่วงลงเกลื่อนกลาด บริบูรณ์ด้วยปราสาทจตุรมุข มีเสาแล้วด้วยแก้วไพฑูรย์ทั้งร้อยตั้งพันเสา เต็มไปด้วยเหล่านารีเป็นที่เจริญใจ พระองค์ได้บังเกิดในวิมานทิพย์อันกว้างใหญ่สมบูรณ์ไปด้วยความสุขกายสบายใจ ด้วยบารมีของพระองค์ในหนหลัง ดังนี้แล้ว พระองค์เห็นจะไม่ทรงต้องการวิมานพระอินทร์อีกต่อไป เพราะว่าฤทธิ์ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ของพระองค์ก็เหมือนกับท้าวโกสีผู้รุ่งเรืองอยู่แล้วดังนี้ เมื่อพระภูริทัตได้ฟังถ้อยคำของพราหมณ์ดังนี้แล้วจึงตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านอย่าพูดอย่างนี้เลย เพราะยศศักดิ์ของเรานี้ ถ้าเทียบกับยศศักดิ์ของพระอินทร์แล้ว ก็เป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาด อันเทียบกับภูเขาพระสุเมรุราชฉะนั้น เพียงแต่คนใช้ของพระอินทร์ เราก็สู้ไม่ได้ กล่าวดังนั้นแล้วจึงกล่าวต่อไปว่า อานุภาพของพวกคนใช้พระอินทร์ย่อมดีกว่าอานุภาพของเราเสียอีก เราได้ยินท่านพูดถึงวิมานพระอินทร์เช่นนี้แล้ว ทำให้เราระลึกถึงเรื่องรักษาอุโบสถได้ คือการที่เราได้ไปรักษาอุโบสถอยู่บนจอมปลวกนั้น ก็เพราะเราต้องการวิมานของเทวดาทั้งหลาย ผู้มีความสุข เมื่อพราหมณ์ได้ฟังดังนี้แล้วจึงตอบว่า ข้าพระองค์กับบุตรเข้าไปแสวงหาเนื้อในป่า หายมานานจนป่านนี้ พวกญาติทางบ้าน ย่อมไม่รู้ว่าตายหรือเป็นประการใด ข้าพระองค์จะขอทูลลาพระองค์กลับไปเยี่ยมหมู่ญาติในบัดนี้ ขอได้ทรงอนุญาตเถิดพระเจ้าข้า พระภูริทัตจึงตอบว่า การที่ท่านมาอยู่ในสำนักเรานี้เป็นที่พอใจเรามาก ความสุขที่ท่านได้รับอยู่ในเวลานี้ ย่อมเป็นของหาได้ยากในมนุษยโลก เราได้บูชาท่านด้วยความสุขทุกประการแล้ว แต่เมื่อท่านไม่พอใจจะอยู่ เราก็จำเป็นต้องอนุญาต เราอนุญาตให้ท่านไปเยี่ยมหมู่ญาติของท่านโดยสวัสดี ครั้นพระภูริทัตตรัสดังนี้แล้วจึงทรงดำริต่อไปว่า ถ้าพราหมณ์ผู้นี้ได้เลี้ยงชีพเป็นสุขสบายดีแล้ว ก็คงจะไม่บอกแก่ใครๆ ในเรื่องที่เราไปรักษาอุโบสถอยู่ที่จอมปลวกนั้น เราจะต้องให้แก้วอันมีค่ามากแก่พราหมณ์สักดวงหนึ่ง ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านจงรับแก้วมณีทิพย์ดวงนี้ไปเถิด เมื่อท่านได้แก้วนี้ไปแล้ว จะต้องการอะไร เป็นต้นว่า สัตว์เลี้ยง หรือบุตรธิดา ก็จะได้สิ่งนั้นสมประสงค์ ท่านจะปราศจากโรคภัย ไปเป็นสุขเถิด พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระภูริทัต การที่พระองค์ตรัสดังนี้ นับว่าเป็นการดี ข้าพระองค์ยินดีอย่างยิ่ง ข้าพระองค์แก่แล้วจักออกบวช มิได้ประสงค์กามสุขอีกต่อไป พระภูริทัตจึงตอบว่า ถ้าท่านจะรักษาพรหมจรรย์ไว้ไม่ได้ จำเป็นต้องทำมาหาเลี้ยงชีพแล้ว ให้ท่านมาบอกเรา เราจะให้ทรัพย์แก่ท่านเป็นอันมาก พราหมณ์จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระภูริทัต การที่จัดมานี้ล้วนเป็นกุศลราศี ข้าพระองค์ยินดีรับไว้เหนือเกล้า ถ้าข้าพระองค์ต้องการทรัพย์เมื่อไร ก็จะลงมาเฝ้าพระองค์เมื่อนั้น ลำดับนั้น พระภูริทัตจึงตรัสใช้นาคมานพทั้งสี่ตนว่า เธอทั้งสี่จงนำพราหมณ์นี้ขึ้นไปส่งยังมนุษยโลกโดยเร็ว นาคมานพทั้งสี่รับสั่งแล้ว ก็นำพราหมณ์ขึ้นไปส่งตามพระบัญชา เมื่อพราหมณ์ได้ขึ้นมาจากนาคพิภพนั้นแล้ว จึงชี้ให้ลูกชายดู ซึ่งที่เคยฆ่าเนื้อและสุกร พอเดินไปพบสระโบกขรณี ก็ชวนลูกลงอาบน้ำ ได้เปลื้องผ้าผ่อนและของทิพย์ ซึ่งได้รับมาจากพระภูริทัตไว้ริมฝั่งสระ แล้วพากันลงไปอาบน้ำ ในขณะนั้นของทิพย์ก็หายกลับไปสู่นาคพิภพ เครื่องนุ่งห่มสำรับเก่า และเครื่องฆ่าสัตว์ก็มาอยู่แทนที่ ฝ่ายลูกชายก็ร้องไห้เสียใจ บิดาจึงปลอบใจว่า อย่าเสียใจไปเลย เพราะฝูงเนื้อที่เราจะฆ่าเลี้ยงชีวิตยังมีอีกมาก แล้วพากันเดินกลับบ้าน เมื่อนางพรามณีผู้ภรรยาของพราหมณ์นั้นได้ทราบว่าพ่อลูกกลับมาแล้ว จึงรีบไปต้อนรับ หาข้าวน้ำให้บริโภคจนอิ่มหนำสำราญแล้ว พราหมณ์ก็หลับไป นางพรามณีจึงถามบุตรว่า เหตุไรจึงหายไปนานจนบัดนี้ ลูกชายจึงเล่าเรื่องที่ไปอยู่เมืองนาคให้มารดาฟัง ตั้งแต่ต้นจนตลอดปลาย แล้วบอกว่าบิดาจักบวช นางพรามณีก็โกรธ จึงด่าว่าทุบตีพราหมณ์ พราหมณ์จึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปหาฆ่าเนื้อมาเลี้ยงเจ้าอีกต่อไป ว่าแล้วก็พาลูกชายออกไปสู่ป่าตามที่เคยมา จบในสาธกันคือตอนนายพรานอันเป็นตอนที่สี่เพียงเท่านี้ ต่อไปนี้ว่าด้วยเรื่องครุฑกันที่ห้า อันว่าด้วยตอนพญาครุฑสืบไป กล่าวคือ ในครั้งนั้นมีครุฑตัวหนึ่งอยู่ที่ต้นงิ้วทางทิศใต้ของมหาสมุทร ได้กระพือลมปีกแหวกน้ำมหาสมุทรลงไปจับพญานาคตัวหนึ่งมา ในเวลานั้นพวกครุฑไม่รู้จักวิธีจับนาค ต่อมาภายหลังจึงรู้วิธีจับนาค ส่วนครุฑตัวนั้นเมื่อจับนาคทางศีรษะขึ้นมาแล้ว ปล่อยให้นาคห้อยหางไปในป่าหิมพานต์ได้ดังปรารถนา ครั้งนั้นมีพราหมณ์ชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่ง ได้บวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ ที่ใกล้บรรณศาลาของฤาษี มีต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักสบายกลางวันของฤาษีนั้น พอครุฑหิ้วนาคบินผ่านไปถึงยอดไทร นาคก็เอาหางเกี่ยวข้าคบต้นไทรไว้ ต้นไทรนั้นก็ติดหางนาคขึ้นไป เมื่อครุฑพานาคไปถึงต้นงิ้วแล้ว ก็ฉีกกินเปลวมันในท้องนาคจนหมด แล้วก็ทิ้งซากนาคลงไปในมหาสมุทร ทั้งต้นไทรก็ติดหางไปด้วย เมื่อครุฑได้ยินเสียงต้นไทรตกลงไปดังสนั่น จึงสงสัยว่าเป็นเสียงอะไรกัน เวลามองลงดูจึงรู้ว่าเป็นต้นไทร คิดได้ว่าต้นไทรนี้อยู่ท้ายที่จงกรมของฤาษี ซึ่งมีอุปการะคุณแก่ฤาษีมาก บัดนี้เราจะเป็นบาปหรือประการใดหนอ จำจะไปถามฤาษีดูให้รู้แน่ ครั้นคิดแล้วก็จำแลงตัวเป็นมานพหนุ่มน้อยไปหาฤาษี ขณะที่ฤาษีกำลังปราบพื้นที่นั้นให้เสมออยู่ จึงไหว้ฤาษีแล้วนั่งลงในที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วทำเป็นประหนึ่งไม่รู้เรื่อง จึงถามว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ที่ตรงนี้เดิมเป็นที่อะไร ฤาษีตอบว่า เดิมเป็นที่ตั้งแห่งต้นไทรใหญ่ อันเป็นที่อาศัยร่มเงาของเรา แต่มีครุฑตัวหนึ่ง จับนาคบินผ่านมาตรงนี้ นาคได้เอาหางเกี่ยวข้าคบต้นไทรไว้ หมายจะให้หลุดจากครุฑ ครุฑไม่รู้จึงบินไปโดยเร็ว ต้นไทรก็ถอนขึ้นติดไปกับครุฑนั้น ทำให้พื้นดินตรงนี้เป็นหลุมใหญ่ขึ้น เราจึงจำเป็นต้องปราบพื้นที่นี้ให้ราบเสมอ พญาครุฑจึงถามว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พญาครุฑนั้นจะมีบาปกรรมหรือไม่ประการใด ฤาษีตอบว่า พญาครุฑนั้นไม่มีบาปกรรมเลย เพราะไม่มีเจตนาที่จะทำลาย ก็นาคเล่าจะมีบาปกรรมหรือไม่ ไม่มีเลยมานพ เพราะนาคนั้นได้เกี่ยวต้นไทรเพื่อประสงค์จะให้พ้นภัย ไม่ประสงค์จะให้ต้นไทรหลุดถอนไป เมื่อครุฑได้ฟังถ้อยคำของฤาษีดังนี้ ก็เกิดความดีใจ จึงกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พญาครุฑคือตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ายินดีต่อพระผู้เป็นเจ้ามาก ในการที่พระผู้เป็นเจ้าแก้ปัญหาอันนี้ให้ข้าพเจ้าหายสงสัยได้ ข้าพเจ้ารู้มนต์อันหนึ่ง ซึ่งหาค่าไม่ได้ มีนามว่า อาลัมพาย ข้าพเจ้าจะถวายแก่พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเป็นเครื่องบูชาในฐานะเป็นอาจารย์ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกรุณารับไว้เถิด ฤาษีจึงตอบว่าช่างเถิด เราไม่ต้องการได้มนต์อาลัมพายของท่าน ท่านจงไปเถิด ส่วนพญาครุฑหาได้กลับไปไม่ ได้อ้อนวอนอยู่จนฤาษีเรียนมนต์จนคล่องแคล่วดีแล้ว จึงบอกยาประกอบกับมนต์นั้น ให้แก่ฤาษี แล้วจึงกลับไป มนต์และยานั้นเป็นของสำหรับปราบงู ตลอดถึงหมูนาค ให้เกรงกลัวฤทธิ์อำนาจ ซึ่งหมองูทั้งหลายได้เล่าเรียนต่อๆกันมาจนบัดนี้ จบ ตอนว่าด้วยครุฑกันแต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้